น้ำท่วมจันทบุรียังหนักน้ำทะลักเข้าตัวเมืองโรงเรียนปิดแล้วสิบหกแห่งสังเวยแล้วสองศพส่วนจังหวัดตราดน้ำท่วมบ้านทุ่งกระบอกสูง สองถึงสาม เมตรอพยพชาวบ้านด่วน แพทย์แถลงผลการตรวจชิ้นเนื้อสายันสัญญาพบเนื้อร้ายระยะที่สี่บริเวณตับอ่อนด้านครอบครัวและเจ้าตัวรับได้ห่วงแค่ลูกอยากอยู่ร่วมงานรับปริญญา รอตไวเลอร์หลุดออกจากกรงไล่กัดชาวบ้านที่แขนเป็นแผลฉกรรจ์ส่วนคนเลี้ยงพยายามช่วยถูกแว้งกัดเจ็บอีกหนึ่งเจ้าของยืนยันพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องเริ่มด้วยความเดือดร้อนของพี่น้องทางภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะจันทบุรีและตราดแล้วก็มีที่นครราชสีมานะครับที่ปัญหาน้ำท่วมนั้นยังโอ้โหรบกวนชาวบ้านอย่างหนักนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะครับถ้าดูจากตัวเลขของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รายงานมาแล้วนะครับจันทบุรีนั้นถือว่า
ครับครับ
มีผลกระทบจากน้ำท่วมคราวนี้นะครับน้ำท่วมก็เกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับนานหลายวันจันทบุรีนั้นมีน้ำน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ยหกอำเภอสิบห้าตำบลนะครับมีอำเภอเมืองอำเภอมะขามอำเภอขลุงอำเภอท่าใหม่อำเภอแหลมสิงห์อำเภอแก่งหางแมวนะครับ ทั้งหมดประมาณสักไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนนะครับที่เดือดร้อนแล้วก็ต้องมีการอพยพนะครับราษฎรประมาณสองร้อยคนนะฮะจันทบุรีนี่ถือว่าหนักหนาสาหัสมากนะครับแล้วช่วงตอนค่ำก็หวั่นเกรงกันอยู่นะครับว่าจะมีปัญหาหนักยิ่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเกรงว่า
ครับ
กระแสน้ำป่าจากทางเขาคิชกูฏแล้วก็อำเภอมะขามเนี่ยจะเริ่มไหลเข้ามาสมทบกับน้ำฝนนะฮะที่ยังไม่ได้แห้งไปสักทีเดียวก็ทำให้ในพื้นที่อำเภอเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำโดยเฉพาะเขตเทศบาล แล้วก็เทศบาลตำบลจันทนิมิตรและเทศบาลตำบลท่าช้างซึ่งมีพื้นที่อยู่ติดกับแม่น้ำจันทบุรีนะครับจะมีปัญหาภาวะน้ำล้นตลิ่งไหลเอ่อเข้าท่วมได้นะครับวัดปริมาณน้ำท่วมสูงสุดเนี่ยบางที่ท่านผู้ชมครับเมตรสามสิบนะฮะในเขตตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณสุรชัยขันอาสาวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์นะครับก็สั่งการให้ทางด้านของหน่วยงานทุกหน่วยนั้นเร่งระบายน้ำจากเขตจันทนิมิตรลงทุ่งสะบาปนะฮะและน้ำจากเขตเมืองลงคลองน้ำใสก็ช่วยกันระดมเครื่องจักรกลรถแบ็คโฮนะครับเร่งขุดทางระบายน้ำเพิ่มขึ้นแล้วก็มีคำสั่งให้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดประกาศเตือนประชาชนด้วยนะครับก็ตรงจุดไหนที่หวั่นเกรงกันว่าเดี๋ยวตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นมานึกในคืนนี้นะครับจะเจอน้ำป่าไหลลงมาจากอำเภอมะขามนั้นก็ต้องอพยพยกสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับนี่นะฮะ แล้วจันทบุรีน้ำท่วมหนักนะฮะวันนี้เป็นวันที่ จะว่าละวันที่สองวันที่สามนั้น
ครับ
มีคนเสียชีวิตแล้วนะครับสองคนนะครับ
ครับ
ล่าสุดนั้น เป็นเด็กอายุแปดขวบชื่อเด็กชายพีรวัตรเอี่ยมจันทร์นะฮะถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปขณะกำลังเดินฝ่ากระแสน้ำมากับพี่ชายนะฮะเด็กชายชวัฒน์ เด็กชายพีรวัตรเนี่ยแปดพี่ชายเด็กชายชวัฒน์เนี่ยอายุสิบขวบนะครับก็เป็นนักเรียนชั้นประถมของโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีเด็กชายชวัฒน์พี่ชายนั้นก็พาน้องขี่คอเดินมาตามถนนในซอยที่มีกระแสน้ำไหลท่วมและก็เชี่ยวแรงนะครับพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับรองเท้าของน้องที่อยู่บนคอเนี่ยหลุด ก็เลยพี่ก็เลย วางน้องลงมาจากคอนะครับให้น้องยืนเฉยๆแล้วก็จะไปหารองเท้านะครับจังหวะนั้นนะเด็กชายพีรวัตรซึ่งตัวน้อยกว่าก็เลยถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดร่างจมหายไปแล้วก็พบศพแล้วนะฮะ
ครับ
พบศพแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ครับ
นี่เป็นศพที่สองนะฮะ
ครับ
ศพแรกเนี่ยก็คือคุณปัญญาพันคำพานะฮะอายุ ยี่สิบหก ปีครับเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณโคนเสาไฟฟ้าส่องสว่างนะครับที่ติดอยู่บริเวณโดยรอบทะเลสาบสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองคุณปัญญามาดักปลาในช่วงน้ำท่วมแล้วก็ไม่รู้ว่าบริเวณนั้นโคนต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยมันมีไฟรั่วอยู่
ครับ
โดนดูดตายนะฮะ
โอ้โห
สองรายนะครับที่เสียชีวิตในจันทบุรีนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็โรงเรียนนะครับทั้งโรงเรียนระดับประถมการศึกษาและมัธยมศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แห่ง ในอำเภอที่ประสบเหตุน้ำท่วมนั้นก็ปิดการเรียนการสอนไปก่อน
ครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ
นี่นะฮะ นอกจากที่จันทบุรีแล้วนะครับ จังหวัดใกล้ๆกันฮะตราด ตราดก็มีน้ำท่วมในสามอำเภอนะฮะอำเภอเมืองตราดอำเภอเขาสมิงอำเภอแหลมงอบนะฮะระดับน้ำก็ประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรนะครับมีบ้านเรือนของประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนตอนเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับเก้าสิบสองครัวเรือนนะครับห่างออกไปอีกนะฮะจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อืม อืม
นครราชสีมาเนี่ยนะฮะมีการเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะฮะขนาดต่างๆเนี่ยไปช่วยสูบน้ำในเขตอำเภอเมืองนะครับก็คลี่คลายลงไปได้บ้างนะครับส่วนอำเภอต่างๆนะครับก็คลี่คลายลงไปเช่นเดียวกันเหลือเพียงที่อำเภอบัวใหญ่นะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากวัดปริมาณน้ำได้หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรระบายน้ำไม่ทันนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้ววันนี้ทางปภของจังหวัดก็เอาถุงยังชีพจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะฮะ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ถุงไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ นี่นะฮะ สามจังหวัดนี้ฮะเป็นสามจังหวัดหลักๆนะครับ
ครับ
ใช่ฮะ
จันทบุรีตราดแล้วก็นครราชสีมานะครับ
ครับ
นครราชสีมานั้นถือว่าน้ำท่วมหนักสุดในรอบสิบปีเลยนะครับ
อืม
นี่นะฮะ ก็เป็นปัญหามากนะฮะสำหรับสามจังหวัดนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านของถ้าดูจำนวนครัวเรือนแล้วนครราชสีมาก็สี่ร้อยหกสิบห้าครัวเรือนนะครับตราดก็ ประมาณสัก เก้าสิบสองครัวเรือนนะครับ จังหวัดตราดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไปไกลถึงที่ตรังนะฮะที่จังหวัดตรังวันนี้เจอพายุหมุนฮะพายุพัดถล่มในเขตเทศบาลตำบลโคกหล่อนะฮะซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของทางจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นหน่วยที่ตั้งของหน่วยงานราชการสถานศึกษาหลายแห่งนะครับมีบ้านเรือนร้านค้าและสถานที่ราชการได้รับความเสียหายจากพายุหมุนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกลงมาก่อนประมาณสักห้านาทีนะครับหลังจากนั้นก็มีพายุขนาดใหญ่ม้วนพัดเข้าใส่ชุมชนนะฮะจนหลังคาปลิวว่อนเลยนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านซึ่งกำลังหลบฝนอยู่ในบ้านเนี่ยก็มันมันชักไม่สู้ดีแล้วนะฮะหลบอยู่ในบ้านหลบฝนแต่ว่าหลังคาเปิด
อืม ครับ
แล้วพอหลังคาเปิดปุ๊บลมมันก็ตีเข้ามาในบ้านนะฮะตัดสินใจวิ่งหลบหนีออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็บ้านบางแห่งก็พังไปนะครับเสียหายจำนวนมากเลยนะครับ คนที่นั่นนะฮะอย่างคุณเอกชัยหนูริงนะฮะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่เลยนะครับ นี่ฮะ พายุหมุนพัดถล่มนะฮะที่
ครับ
เขตเทศบาลตำบลโคกหล่อนะฮะอำเภอเมืองตรัง
ครับ นี่ฮะภาพรวมทั่วทั้งประเทศนะครับพยากรณ์อากาศนะครับก็เอาไปดูเป็นช่วงๆนะฮะช่วงวันสองวันนี้นะฮะวันนี้กับวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพฤหัสวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกพวกนี้ฝนอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จันทบุรีก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ส่วนภาคกลางนะฮะภาคกลางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฮะแล้วก็กรุงเทพอันนี้พอๆกันนะครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่น้อยสุดของประเทศอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะฮะประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะนี่คือในช่วงวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับส่วนตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปนะฮะ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึง สามสิบ กรกฎาคมนะฮะประเทศไทยก็จะฝนเริ่มที่จะลดลงมาบ้าง
อืม
อืม
นะฮะนี่เป็นพยากรณ์อากาศแบบดูภาพรวมมองไปไกลๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีชาวบ้านแจ้งกับผู้สื่อข่าวในบางจุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของถนนทรุดเนื่องจากว่าอาจจะมีน้ำเซาะใต้ดินอย่างที่จังหวัดระนองนี่ฝนตกต่อเนื่องกันหลายวันนะฮะ
ครับ อืม
ปรากฏมีชาวบ้านเขาขับรถจากกรุงเทพไปที่ระนอง
อืม
แล้วก็มาถึงที่บริเวณทางโค้งของถนนเพชรเกษมนะครับ บริเวณหน้าโรงเรียนทับชัยยาหมู่ห้าตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนี่นะฮะโอ้โหถนนทรุด ทั้งในส่วนของพื้นผิวถนนและบริเวณด้านข้างถนนมีรอยแตก ทรุดยาวเกือบห้าสิบเมตรลึกลงไปกว่าหนึ่งเมตรแล้วด้านล่างเนี่ยมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับรถที่ผ่านไปมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นในระยะไกลเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทางโค้งพอดี คือเป็นทางโค้งพอดีพอพอเข้าโค้งปุ๊บเจอนี่เลยฮะถนนทรุดเลยดังนั้นเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้ถนนนะครับก็เลยต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไปซ่อมแซมที่จุดนี้โดยด่วนนะฮะ หลายจังหวัดเจอกับเรื่องของปัญหาฝนตกหนัก น้ำสะสมน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมแต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อว่าบางจังหวัดเนี่ยโอ้โหเจอกับปัญหาน้ำแล้ง
ทำไมฮะ เฮ้ย
น้ำแล้ง
ที่ไหนฮะ
บุรีรัมย์ฮะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นี่ล่าสุดนะฮะผู้ผู้สื่อข่าวบอกนะฮะว่าปริมาณน้ำน้ำมูลที่ไหลผ่านอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยวิกฤตตื้นเขินแห้งขอดในรอบหลายสิบปี
อือ
อืม
ถึงขั้นที่ว่า สันดอนทรายเนี่ยโผล่ขึ้นมาที่ลำน้ำมูลเป็นบางช่วง
โอ้โห
ถึงขั้นที่แบบเดินข้ามไปมาได้เนี่ยฮะ คือ จุดที่จุดที่แห้งมากก็คือที่ บริเวณสะพานข้ามระหว่าง สตึก ชุมพลบุรีบ้านท่าเรือที่ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกนะฮะ จุดนี้ก็เห็นสันดอนทรายโผล่ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าฝนทิ้งช่วงน้ำไม่มีกักเก็บนะฮะแล้วกระทบต่อผู้เลี้ยงปลากระชังที่บ้านท่าเรือตำบลท่าม่วงมีอยู่กว่าสามสิบรายเขาบอกว่าก็เป็นอาชีพหลักแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลี้ยงไม่ได้แล้วเพราะลำน้ำมูลเนี่ย มันมันแห้งแล้วก็ไม่มีน้ำไหลเวียนแล้วก็เน่าเสีย
เออ
อืม
เกษตรกรก็ลำบากเลยนะฮะ
โอ้โห
นี่อพยพไปทำอย่างอื่นใช่ไหม
ครับ
คนเลี้ยงปลาก็ปลามันเสียหายก็ต้องไป ไปขายแรงงาน
ครับ
นะฮะนี่นะฮะภาพกว้างให้เห็นนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่
นี่แม่น้ำเลยเนี่ย
แม่น้ำมูลนะฮะ
โอ้โห ลงไปเตะบอลได้เลยอย่างเงี้ย
เออนี่มันประเทศเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ
เออ
ฝนฝนทิ้งช่วงมาหลายเดือนแล้วนะ
เออโอ้โห
ถึงแม้จะเป็นฤดูฝนก็ตามนะฮะ
คือดูไม่ออกแล้วตรงนั้นตรงไหนเคยเป็นน้ำตรงไหนเคยเป็นบกนะ
อืมอืม
โอ้โหนี่แหละฮะอากาศมันวิปริตจริงๆนะฮะ
ครับ
เอาละ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาวันนี้มีโอ้โหข่าวเข้มข้นหลายข่าวนะฮะพักสักครู่ครับ